สิบสองจุดสาม RNN และงานประยุกต์ RNN เป็นเครือข่ายนิวรัลแบบเอาค่ารอบของโหนดมาใช้ในรอบถัดไป พูดง่ายๆ คือ เอาค่า output ป้อนกลับไปอีกรอบตามรูป เมื่อคลี่ตามจังหวะเวลา ที ศูนย์ ที หนึ่ง ที สอง และ ที สาม RNN ในงานแปลโดยเครื่องจักร งานวิเคราะห์อารมณ์ของคำ งานอธิบายรูป งานพยากรณ์ตามอนุกรมเวลา RNN เหมาะกับการประมวลผลตามลำดับของ Input และงานที่ต้องดู Input ที่เข้ามาหลาย ๆ ตัว เช่น จะประมวลผลคำว่า What is your name ก็ต้องนำ what เข้ามาใน ที หนึ่ง แล้วใน ที หนึ่ง จะมี output what เป็น input ของรอบ ที หนึ่ง ซึ่งจะมี input เป็น what และ time ตามลำดับดังนี้ งานประเภทนี้เน้นชัดได้ว่าการประมวลผลจะต้องใช้ข้อมูลจากรอบที่แล้ว นี่คือลักษณะที่เรียกว่า recurrent ถ้าผ่านไปหลายรอบ ก็เท่ากับว่าต้องมีการเก็บข้อมูลในหน่วยความจำมากขึ้น Neural แบบนี้จะต้องเก็บสถานภาพและค่ารอบๆก่อน จะเรียกว่า short term dependency แต่ถ้าต้องเก็บสถานภาพเยอะๆ เป็นเวลานานก็ต้องเป็น long term dependency ในกรณีหลังนี้นะครับ จะใช้ แอล เอส ที เอ็ม หรือ Long Short Term Memory ซึ่งเป็นนกลไกที่ทำให้ RNN เก็บข้อมูลที่ต้องใช้จากรอบที่ผ่านมามากขึ้น พูดง่ายๆก็คือ แอล เอส ที เอ็ม เป็นนกลไกที่เก็บ Input ที่ใช้ตั้งแต่ต้น ถ้าเราประมวลผลบทความที่มีร้อยค่า แอล เอส ที เอ็ม ก็จะจำร้อยค่าคำนั้น ไว้ป้อนในรอบต่างๆ ของการประมวลผล ปัจจุบันนะครับมีกลไกที่ดีกว่า แอล เอส ที เอ็ม เรียกว่า Attention ซึ่งเรื่องนี้นะครับอยู่นอกเหนือหลักสูตรนี้ ต้องไปต่อยอดภายหลังนะครับ